สวัสดีพี่น้อง พบกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ จากคลิปก่อนพุ้นสาวตุ้มนำแมวลงไป อันนี้ข้างกำแพงเนาะ มันก็สิมีอัน เขาเอิ้นว่าหยังภาษาไทย ข้างกำแพง ต้นมอสบ่ ต้นเฟิร์นบ่ เลาะนำแมวลงไปพี่น้อง ก็เห็นดอกไม้ ดอกกุหลาบหนู สีชมพูอองตองงามเนาะ แต่ว่ามันหนาวแล้ว กำแพงอันคฤหาสน์พี่น้อง สาวตุ้มบ่ได้ย่างลงมาทางนี้จักเทื่อได้นี่ เทื่อแรก แนมขึ้นไปเทิงๆ พุ้น โอ้ กำแพงสูงเด้อพี่น้อง ส่วนหลายสาวตุ้มสิอยู่ชั้นพื้นดินเนาะ แต่ว่าอันนี้ลงมาชั้นใต้ดิน มาย่างเบิ่งสวนผักเพิ่น เป็นสวนผักของที่ว่าการ คิดว่าได้
เฮ้ย แมว แมว เฮ้ย แมว ฮัลโหล แมว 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 โอ้ย ใบขูใบโลนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ดอกกุหลาบน้อยมางามแท้ ตรงนี้ มันน่ารัก <laughs> มันทนหนาวได้บ่น้อนี่เนาะ หนาวมาแล้ว สิโตนมันคัก ใบขูเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กำแพงปราสาท โอ้ บักแอปเปิ้ลกกนี่ โอ้ย ไผเก็บกิน ขูบ่ล่ะ บ่ขู มันแห้งเน่าตาย โอ้ เสียดายเด้ เฮ้ย มันบ่เน่าตัวนี้ มันหน่วยบักหยังวะ หน่วยหยังเนาะบัดนี้เนาะ สนใจแล้ว หน่วยหยังวะ มันสิกินได้บ่ หาแต่ของกินเด้สาวตุ้ม <laughs> เบิ่งนี่พี่น้อง กกนี่ หน่วยพลับ โอ้ย เสร็จมามันก็น่านี่แหม โอ้ มันเป็นหน่วยแบบนี้ เก็บไปบ่มเลย แฮงมักบ่มอยู่ <laughs> เต็มกกอยู่พี่น้อง ว้าว เคยแต่ไปซื้อกินมาแล้วเนาะ บ่เคยเห็นกกมัน พี่น้อง ออกอาการงวกหน้างวกหลังเลย พุ้นน่ะ เต็มกกอยู่พี่น้อง ขึ้นไปทางเก่า หนาวอยู่ พาพี่น้องมาเลาะสวน ออกทางพุ้นบ่ได้ก็มาออกทางเก่า ขึ้นขั้นไดกำแพงเก้าชั้นพี่น้องปะ ออกกำลังกายขานำสาวตุ้ม นำแมวลงมาบางหนึ่งหั่น แต่ว่าเธอบ่ให้เข้าใกล้เลย เธอแล่นหนีสาวตุ้ม นำลงไปสุดซอยแล้วไปพ้อหมากไม้บาดนี้ <laughs> สันสาดโจรมันกะผุดขึ้นมาเนาะ เลยบายเอา <laughs> สามสี่หน่วย บายเอาใส่กะต่าแนวกิน ห่อข้าวมากินที่ทำงาน ห่อให้หมู่พร้อมคือว่าล่ะ บาดนี้ นำแมวลงไป เมื่อย นำลงไปพู้น แล้วก็สุดทางแล้วก็เลี้ยวขวา ไปพ้อหมากไม้บาดนี้ ผักก็หลายหลายเลย แต่ว่าก็บ่ได้เก็บดอกผัก เพราะว่าปาดปลายฟ้าทางพุ้นเป็นสีส้มๆ เสียงนกแซวๆ ไปพ้อหมากไม้บาดนี้ ผักบ่เก็บเพราะว่าคันบูลงไปแล้วมันสิเป็นขี้ตม โอ้ย เสียงเศร้าแม่พี่น้อง ใกล้สิขึ้นฮอดดอยดอแด้แล้ว <laughs> ขึ้นได้แล้ว บ่บูลงไปบาดนี้ อัดปักกะตูกัน อัดของเอี่ยมพุ้น สาวตุ้มนำแมวลงไป พุ้นไปพ้อหมากไม้บาด เก็บหมากไม้เลยแล้วก็ย่างเซาๆ ขึ้นมา พุ้นปลายฟ้าทางพุ้นพี่น้อง มันเป็นสีส้ม แต่ว่ากรมอุตุว่าบ่มีแดดเด้ แต่ว่าทางพุ้นทางหิมะตกขาวๆ นะ ได้บ่บูลงไปในป่าผัก เพราะว่าเกิบมันสิบูขี้ตม ว่าบ่บูก็บูแต่ขอบๆ มัน โอ้ย เกิบกะ เกิบธรรมดาก็เป็นเกิบอีบกเนาะ ได้หมากไม้สี่ห้าหน่วย สาวตุ้มก็สิเอาไปบ่มเด้ เพราะว่าสาวตุ้มเป็นคนมักบ่มเนาะ <laughs> เออ ละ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  มาดามผู้นั้นแล้วไปซื้อขนมปัง ซื้อขนมปังข้าวจี่ ไปเป็นอาหารเช้า ข้าวงายแล้ว สาวตุ้มกะเสาร์อาทิตย์สิพ้อสวนลาวอยู่นี่ประจำละ ลางมื้อก็มากับผัว ลางมื้อก็มาผู้เดียว มื้อนี้มาผู้เดียว ไปพี่น้อง เข้าออฟฟิศ ไปนับหมากไม้นำสาวตุ้ม โอ้ หนักกะตาค่ะ สิได้จักหน่วย ลักเอาเลย